สวัสดีครับ วันนี้พบกับเซลเบิร์นนะครับ วันนี้ผมมี Honda City นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ Turbo RS ปี ยี่สิบ มานำเสนอนะครับ คันนี้นะครับ ค่าตัวอยู่ที่ ห้าแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน ปลายๆถึง เก้าพัน นะครับ ขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้านะครับ คันนี้ภายนอกนะครับ ได้ชุดแต่ง RS รอบคันนะ มีครับกระจังหน้านะครับ สีดำนะครับ พร้อมโลโก้ RS นะ และด้านล่างนะครับ ไฟตัดหมอกมาให้หนึ่งคู่นะครับ ไฟแบบ แอล อี ดี นะ ล้อแม็กปัดเงาดำแบบนี้นะครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับ อาจจะเลอะนิดนึงนะ ครอบกระจกข้างนะครับ พร้อมไฟเลี้ยวเป็นสีดำนะนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ จะมี ducktail สีดำเพิ่มมาให้นะ แล้วก็ด้านบนนะครับ จะเป็นครีบฉลามสีดำนะครับ ตามสไตล์ RS เลยนะ แล้วก็ diffuser สีดำด้านล่างนะครับ มาให้ในสไตล์ของ RS นะครับ โลโก้ RS ยังอยู่นะ City ยังอยู่นะ ตัวนี้ มีทับทิมด้านหลังมาให้ด้วยนะครับ มือจับประตูครับสีเดียวกับตัวรถเลยนะสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ ราคาเพียงแค่ ห้าแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ปี ยี่สิบ ไมล์ประมาณ หกหมื่นกว่าโล เดี๋ยวผมพาดูด้านในว่าเป็นยังไงต่อ เดี๋ยวไปดูด้านในกัน อ่า ด้านในนะครับ จะได้ในตรงขอบประตูนะ จะได้ในส่วนของสวิตช์เปิดปิดนะครับ กระจกนะครับ พร้อมพับกระจกไฟฟ้าปรับกระจกไฟฟ้านะ พร้อมปุ่มสวิตช์กันลื่นนะครับ push start มาให้พร้อม ด้านในนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมนะ cruise control มีให้นะครับ paddle shift มีให้ เบาะนะครับสีดำนะครับ เบาะหนังนะครับ ตรงกลางเป็น Alcantara นะครับ ตรงนี้ เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ หกหมื่นสามพันห้าร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ คันนี้นะครับ จอกลาง touch screen นะครับ มีกล้องถอยมาให้รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะ มาให้พร้อมเลยนะครับสำหรับเจ้า City คันนี้นะ แอร์ Auto นะครับ พร้อมหน้าจอแสดงผลแบบดิจิตอลนะฮะ ช่องเสียบ ยู เอส บี สอง ช่องนะครับ พร้อมช่องชาร์จไฟ สิบสอง โวลต์อีกหนึ่งช่องนะครับ ให้พร้อมเลยนะฮะ เกียร์ออโต้นะครับ พร้อมปุ่ม Eco Mode มาให้พร้อมนะฮะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน ด้านหลังก็เป็นเบาะสีดำเหมือนกัน ตรงกลางเป็นผ้าคาทาร่านะครับ พักกลางตรงนี้ดึงลงมานะครับ ได้นะ พร้อมที่วางแก้วด้านหลังให้สองใบนะครับ ตรงนี้ให้อีกหนึ่งอันนะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะครับ ว่าห้องเครื่องคันนี้เป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกัน อ่า มาในห้องเครื่องนะครับ ตรงนี้นะครับได้เป็นเครื่องยนต์นะครับ หนึ่งพัน เทอร์โบนะครับ ตามสไตล์ของ Honda City นะ อันนี้นี่ครับน็อตนะครับ มาร์กน็อตนะครับ ยังอยู่เลยนะครับ ไม่มีรอยน้ำมันรั่ว ไม่มีรอยคราบน้ำมันอะไรนะครับ นะครับน็อตนะครับ มาร์กแท่งเครื่องยังอยู่เลยนะครับ มาร์กจากหม้อน้ำก็ยังอยู่นะครับ มาร์กจากน็อตตรงนี้ก็ยังอยู่นะ อยู่หมดเลยนะครับ นี่มาร์กก็ยังอยู่นะฮะฝากระโปรงไม่เคยถอดนะครับทางด้านซ้ายนะครับ และ ด้านขวาไม่เคยแกะนะครับ แผงจิ้งหรีดด้านหน้านะครับ ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยหักไม่มีรอยงอเลยนะครับ ด้านหน้าก็เช่นกันนะสติกเกอร์ด้านบนนะครับ อยู่ครบเลยมอกยังอยู่นะฮะสติกเกอร์ตรงนี้ก็ยังอยู่นะครับแผ่นกันความร้อนก็ยังอยู่นะ แต่ว่าเลอะหน่อยเพราะเข้าใหม่ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่ท่านใดที่สนใจเจ้า Honda City หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ Turbo RS คันนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าพัน บาทนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ด้านล่างนะครับสำหรับเจ้า Honda City คันนี้นะสำหรับครั้งต่อไปนะครับ ผมเซเบิร์นจะเอาคันไหนมานำเสนอต่อ รอดูในครั้งต่อไปได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ